สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะได้ไป เที่ยวกันที่บ้านป่าหมาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บ้านป่าหมากก็เป็นชุมชนเล็กๆครับ ตั้งอยู่อำเภอสามร้อยยอด ตอนนี้เราก็ออกจากจังหวัดนนท์มาช่วงนี้ก็ บ่ายมากแล้ว บ่ายเกือบบ่ายสองแล้ว วันนี้เราก็มากับเจ้าคันนี้ครับ เจ้าเวอร์ซิส เวอร์ซิสสามร้อย ออกจากจังหวัดนนท์มาตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมง ระยะทางจากนี้ไปจากตรงนี้น่าจะเลย ชะอำมาแล้วล่ะ อยู่ในเขตเพชรบุรี เอ่อเดี๋ยวสักประมาณร้อยโลก็น่าจะถึงบ้านป่าหมาก นี้มากับเจ้าเวอร์ซิสสามร้อยแล้วก็มากับน้องภูทิศคันนี้ครับ อาร์ สิบห้า โอเคครับ ระหว่างทางเดี๋ยวจะรีวิวเส้นทาง ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็วิ่งได้วิ่งเลาะ สันเขื่อน ปราณบุรีนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่เราจะไปบ้านป่าหมาก ทางซ้ายมือเป็นเขื่อนนะสันเขื่อน คือถ้า ถ้าเราจะไปบ้านป่าหมาก ถ้ามาจากกรุงเทพก็ น่าจะเข้าได้สองทางนะครับนี่เขาบอกว่า เข้าทางวัดห้วยมงคลได้ทางหนึ่ง แต่ส่วนผมมาทาง ตัวอำเภอปราณบุรีครับ มาจากกรุงเทพมาปราณเราก็มา แยกตรงปราณ เข้ามาเลาะสันเขื่อนปราณบุรี ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าเข้าบ้านป่าหมาก สองข้างทางก็เป็นสวนสับปะรดครับท่านผู้ชม ด้านหน้าก็เป็นภูเขา สวยงามมาก อีกไม่ไกลแล้วจะถึงแล้วครับบ้านป่าหมาก ชุมชนบ้านป่าหมาก ทางดีนะช่วงนี้ ขับไปเรื่อยๆกินลมชมวิวไป อีกประมาณสักสามสิบโลจะถึงแล้วบ้านป่าหมาก บรรยากาศไม่ค่อยร้อน แดดอ่อนๆวันนี้ โอ้มีดอกไม้สวยด้วยข้างทาง ตามข้ามสะพานมา
มันไม่มีสัญญาณ จี พี เอส มันจะโดด
ครับ ตรงไม่กี่โลนะ
ตรงไปอีกสี่กิโลแล้วก็ ขึ้นไปอีกสิบสองครับ ห้ากิโลสุดท้ายทาง วิบากนิดนึง
ก็ประมาณยี่สิบโล
สิบหกโล
สิบหกโลนะครับ
ประมาณนั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าอีกใกล้ๆจะถึงอ่ะอีกสี่ห้ากิโลสุดท้าย
อ๋อ
ทางมันจะวิบากนิดนึง
อ๋อ อ๋อใกล้ไปตรงนี้ประจำเลยนะครับ
ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อคอยคอยบอกทางเขา
ธรรมดาผมจะเป็นไส้กรอกไงตรงนี้พอดีแม่บ้านป่วย
อ๋อ
ก็เลยทำไส้กรอกไม่ได้ก็เลยเอาลูกชิ้นมาขายแทน
ครับผม ครับโอเคเราเข้าป่าหมากแล้วครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นฝายน้ำสะพานเนี่ย แต่ตอนนี้น้ำน้อย ตรงนี้เป็นวัดนะ ใช่ป่ะวัด ใครจะถึงแล้วครับท่านผู้ชม บ้านป่าหมากอยู่ด้านหน้าเรานี่นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ลาดต่ำลงไปเลยครับ ตรงนี้สูงมากเลย กำลังลงตรงต่ำดิ่งลงไปเลย ใกล้จะถึงแล้วครับบ้านป่าหมาก อีกประมาณสักห้าหกโลก็ถึงแล้ว แต่ทางโดยรวมก็ดีนะครับ ลาดยางตลอด เห็นชาวบ้านเขาบอกว่าประประมาณสัก ก่อนเลี้ยวเข้าป่าหมากห้าโลจะเป็นทางออฟโรดนิดหน่อย แต่โดยรวมแล้วมาจากแยกมาจากปรานบุรี ทางดีทางทางดีเลย ผู้ชม เห็นเขาบอกว่าประมาณห้าโลนะครับถึงป่าหมากทางลุกลุกรัง แต่ทางเรียบครับ แต่ขับระมัดระวังหน่อยเท่านั้นแหละ ตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะเป็นคอนกรีตนะครับก่อนจะถึงบ้านป่าหมากนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่าไผ่ เมื่อกี้มันจะเป็นลูกรังสลับคอนกรีต ธรรมชาติเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว เกือบห้าโมงเย็นแล้ว ตอนนี้ก็สลับลูกรังแล้ว ตอนนี้ก็เป็นลำธารนะครับ ก่อนจะถึงบ้านป่าหมาก น้ำใสตรงนี้ น้ำใสมากเลย ถึงแล้วครับท่านผู้ชม จุดกลางเต็นท์บ้านป่าหมาก ถึงแล้วโบสถ์คริสตจักรบ้านป่าหมาก ไปทางไหนแล้วเนี่ย ลานกลางเต็นท์ เลี้ยวซ้าย ทางมีออฟโรดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถึงแล้วบ้านป่าหมาก อันนี้คือลำธารนะครับท่านผู้ชมผมมากางเต็นท์กัน มีน้ำแต่น้ำไม่เยอะ มากางเต็นท์นะครับดีดีครับ ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านป่าหมากแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้กางเต็นท์เสร็จเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เต็นท์ของเรา มีเต็นท์มี มาด้วยกันสองคันสองคนวันนี้ กับน้องภูชิต ครับอาร์ติห้า เราก็ได้มากับเจ้าเวอร์ซิสสามร้อย คันนี้คือเจ้าเวอร์ซิสสามร้อย มาจากจังหวัดนนท์มาเรื่อยๆ ประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงออกจากจังหวัดจังหวัดนนท์ ก็มาถึงนี่ก็ ห้าโมงเกือบหกโมงนะครับ อันนี้เป็นลำธารนะครับท่านผู้ชมลำธารบ้านป่าหมาก นี่ น้ำใสมากเลย เดี๋ยวว่าจะลงไปเล่นน้ำซะหน่อย มองเห็นไกลๆก็เป็นสะพานครับ สะพานเดินข้ามไปวัด ฝั่งตรงข้ามโน้นก็ จะเป็นร้านกาแฟครับท่านผู้ชม ไม่ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่าครับร้านกาแฟ ด้านบนก็เป็นห้องน้ำ วันนี้เราจะนอนที่นี่กันหนึ่งคืน นี่สะพานครับเป็นสะพานแขวนเดินข้ามไปวัด ชุมชนบ้านป่าหมาก วัดอยู่ตรงข้าม อันนี้เป็นร้านกาแฟครับท่านผู้ชม ร้านกาแฟ ปิดแล้วครับร้านกาแฟเรามาเย็น นี่เป็นลำธาร ลำธาร มองเราก็อ่าเราจุดกลางเต็นท์เราอยู่ด้านโน้นครับ ด้านหน้าเราเนี่ยอยู่ขวามือครับ ด้านนี้ด้านด้านลำธารเด็กเล่นน้ำกัน แล้วก็มาด้านนี้ครับ ก็เป็นลำธาร ด้านล่างนี้สูงมากสะพานสูงมาก น้ำใสมากเดี๋ยวว่าจะลงไปเล่นน้ำซะหน่อย นี่คือบ้านป่าหมากครับท่านผู้ชม ด้านโน้นด้านซ้ายมือมีจุด กางเต็นท์นะมีคนมากางเต็นท์อยู่ สามสี่เต็นท์ คนไม่เยอะนะวันนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะเมื่อตอนวันร้อนมาก อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ คืนนี้ก็น่าจะเย็นสบายไม่ร้อน อันนี้เป็นลานกางเต็นท์อีกลานนะครับ เขาจะมีสองลานครับ วันนี้ไม่ค่อยมีคนกางเต็นท์ คนน้อยมาก เห็นไหมลำธาร นี่คือลำธารของบ้านป่าหมาก ตรงนี้มีคนมากางเต็นท์ใต้ต้นไม้ สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนี้เราก็ได้นอนที่บ้านป่าหมากนะครับ ได้นอนหนึ่งคืน เมื่อคืนนี้อากาศเย็นสบายดีนะครับ ไม่ร้อน กางเต็นท์นอนเย็นสบาย สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพมาบ้านป่าหมากนะครับ ระยะทางประมาณ สองร้อยแปดสิบ โลนะครับ ผมก็ใช้เส้นทางที่กรุงเทพมาปรานบุรีครับ มาถึงปรานบุรีก็แยกมาบ้านป่าหมาก ระยะทางจากปรานบุรีป่าหมากก็ประมาณสักหกสิบโลนะครับท่านผู้ชม เส้นทางปรานบุรีบ้านป่าหมากก็ถือว่าโอเคนะครับ ก่อนจะถึงบ้านป่าหมากประมาณห้ากิโลก็มีทางออฟโรดบ้าง ทางลูกรังสลับคอนกรีต ก็ถือว่าไม่ยากนะครับ มาได้นะครับท่านผู้ชม อากาศดี บ้านป่าหมากเป็นชุมชน หมู่บ้านเล็กๆครับ เป็นต้นน้ำบ้านป่าหมาก อันนี้นะครับลำธาร อากาศยามเช้า บริเวณรอบๆ โอเคครับท่านผู้ชม บ้านป่าหมากก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนินจาพันด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ